สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนัง A Bittersweet Life เมื่อนักฆ่าพูดน้อยต้องถูกสั่งเก็บจึงเอาคืนทั้งองค์กร เรื่องนี้เดือดมากครับ ก่อนชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปด้วยนะครับ หนังจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย พระเอกของเรื่องมีชื่อว่าคิมซอนอู หนุ่มครึมผู้มีชีวิตโดดเดี่ยวไร้ค่า แต่ได้รับโอกาสจากประธานคัง หัวหน้าแก๊งอาชญากรรมใหญ่ จึงได้มาร่วมงานในฐานะลูกน้องคนสนิท ระหว่างที่เขากำลังทานอาหารคนเดียวในคลับ ซึ่งเป็นกิจการของเจ้านาย พนักงานเข้ามาขอความช่วยเหลือ เพราะว่าลูกค้านักเลงเนี่ยไม่ยอมออกจากร้าน แม้จะถึงเวลาปิดทำการแล้ว พระเอกเรียกตัวมินจิ สมุนคู่ใจให้ตามไปด้วย เมื่อถึงห้อง วี ไอ พี พบกลุ่มนักเลงกากยังไม่มีท่าทีจะลุก พระเอกเชิญออกอย่างสุภาพ แต่กล่าวด้วยน้ำเสียงเข้ม คลับปิดแล้วครับ ขอให้ทุกคนออกจากที่นี่ก่อนที่ผมจะนับถึงสามพูดจบเขาก็เริ่มนับ หนึ่ง สอง สาม หัวโจกไม่พอใจที่ถูกขัดความสนุก เขาสั่งลูกน้อง ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น พระเอกก็สั่งคนของเขาเช่นกัน ล็อกประตู ทั้งสองฝ่ายจ้องตากันอย่างท้าทาย เป็นพระเอกที่เปิดฉากบวกก่อน เขากระโดดข้ามโต๊ะจู่โจมรุนแรง ขณะเดียวกันครับมินกิก็รู้งาน รีบชักปืนเป่าลูกสมุนด้วยความรวดเร็ว ทั้งสองแสดงฝีมืออันเฉียบคมและร้ายกาจ แม้ศัตรูจะคว้ามีดออกมาสู้ แต่ไม่อาจต้านทานการโจมตีที่หนักและแม่นยำของพวกเขา พระเอกประเคนแข้งอัดร่างนักเลงกลาง และฟาดซ้ำด้วยขวดเบียร์จนสลบคาที่ หลังเลิกงาน เขากลับห้องพักในคอนโดหรู จิบเบียร์คนเดียว ก่อนจะเข้านอน เผยให้เห็นไลฟ์สไตล์อิสระไร้พันธะใดๆวันถัดมาครับพระเอกเข้าร่วมอาหารกับประธานคัง ซึ่งเจ้านายวางใจ ยกให้เขาเนี่ยเป็นลูกน้องที่น่าเชื่อถือที่สุด เพราะว่ามีความรับผิดชอบและปฏิบัติภารกิจสำเร็จเสมอ ประธานคังเล่าเรื่องปัญหาธุรกิจที่เกิดขึ้นจากแบ็คลูกชายของประธานฮัน หุ้นส่วนอีกคนของโรงแรมที่เขาดูแลครับพระเอกพอจะรู้ข่าววงในมาบ้าง จึงได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมทว่าตอนนั้นเองมุนซุกลูกน้องที่มีศักดิ์เท่าพระเอกอีกคนเนี่ยก็เข้ามาสมทบ เขารีบขอโทษเพื่อนที่ไม่ได้ดูแลคลับเมื่อคืน จากนั้นก็คีบกิมจิเข้าปากอย่างไม่ใส่ใจ เมื่อเห็นเจ้านายจ้องหน้า เขาก็เอ่ยชิวๆ แขกที่ก่อปัญหาเนี่ยเป็นแค่นักเลงกระจอก ไม่มีอะไรน่ากังวล ท่าทีเลาะแหละแบบนั้น ยิ่งทำให้เจ้านายไม่พอใจครับ ประธานคังตำหนิที่มุนซุกขาดความรับผิดชอบ ปล่อยให้คนอื่นต้องเก็บกวาดแทน จึงไล่ออกจากห้องทันที เผยให้เห็นความเด็ดขาดในการปกครองคน เมื่ออยู่กันตามลำพัง หนุ่มใหญ่ให้บทเรียนพระเอก อย่าทำตัวโง่ๆแบบนั้น นายทำดีอยู่แล้ว แต่โลกนี้มันไม่ง่าย นายอาจทำถูกมาร้อยครั้ง แต่ความผิดพลาดแค่ครั้งเดียว อาจทำลายทุกอย่างที่เคยทำมา พระเอกรับปากจะจดจำและระวังตัว จากนั้นท่านประธานก็เข้าประเด็นสำคัญครับ คือพรุ่งนี้เนี่ยเขาต้องเดินทางไปต่างประเทศ มีเรื่องอยากฝากให้พระเอกดูแล หนุ่มใหญ่เอ่ยอย่างกระอักกระอ่วน เล่าว่าตนเองตอนนี้กำลังคบกับเด็กสาวชื่อว่าฮีซู เธอมีความหมายกับเขามาก แต่สงสัยว่าสาวน้อยเนี่ยอาจมีชายคนใหม่มาติดพัน ประธานสารภาพว่าปัญหานี้ทำให้เขาว้าวุ่นใจจนแทบบ้า และมีเพียงพระเอกคนเดียวที่เขาวางใจ จึงสั่งให้สอดส่องดูแลฮีซูตลอดสามวันที่เขาไม่อยู่เกาหลีสืบให้ได้ว่าเธอออกไปเจอใครทำอะไรบ้างและมีความสัมพันธ์กับชายคนนั้นหรือไม่นายใหญ่ทิ้งท้ายด้วยน้ำเสียงเข้มถ้ารู้ว่าเธอมีอะไรกับชายอื่นให้โทรหาทันทีหรือจัดการเก็บทั้งคู่ไปเลยก็ได้พระเอกได้ฟังก็ชะงักไม่คิดว่าเจ้านายเนี่ยจะโหดเหี้ยมแม้กระทั่งกับผู้หญิงที่ตนเองรักประธานคังจึงอธิบายครับนายก็รู้ว่าฉันทนการโกหกไม่ได้มันจะเรียกว่าความรักได้อย่างไรถ้าอีกฝ่ายหลอกลวงกันคืนนั้นพระเอกพาเจ้านายที่เริ่มมึนเนี่ยไปส่งขึ้นรถประธานคังคว้าคอเสื้อลูกน้องแล้วถามว่านายมีแฟนหรือยังพระเอกตอบทันทีว่าไม่มีครับประธานถามต่อแล้วเคยมีความรักหรือเปล่าชายหนุ่มก็ตอบตามตรงไม่เคยครับประธานเฒ่ายิ้มถูกใจก่อนเผยว่าที่เขามอบหมายให้พระเอกทำงานนี้ก็เห็นว่าชายหนุ่มไม่สนใจผู้หญิงประธานคังหวังว่าสาวน้อยคนรักและลูกน้องที่รับใช้มานานเนี่ยจะไม่ทำให้เขาผิดหวัง วันรุ่งขึ้นพระเอกนำของขวัญที่ประธานคังฝากไว้ไปส่งให้ฮีซูที่บ้านครับทันทีที่เห็นหน้าเธอหัวใจชายหนุ่มก็เต้นรัวโดนตกตั้งแต่แรกพบแต่ยังพยายามระงับความรู้สึกเตือนตัวเองว่าเธอคือคนรักของเจ้านายฮีซูเห็นของขวัญแล้วอมยิ้มตะเกียงทรงแปลกแต่ก็น่ารักดีค่ะเหมือนประธานคังเลยพระเอกอึ้งไปชั่วขณะเริ่มสงสัยว่าทำไมสาวสวยอายุคราวลูกถึงได้คบกับผู้ชายสูงวัยอย่างท่านประธานยังไม่ทันได้พูดคุยฮีซูก็บอกว่าเธอจะไปข้างนอกหนุ่มครึ้มเสนอตัวจะไปส่งอ้างว่านายใหญ่กำชับให้ดูแลเป็นพิเศษแต่เธอก็ปฏิเสธท่าเดียวครับเขาจึงฝากนามบัตรไว้แล้วขอตัวกลับแต่ทว่าพระเอกไม่ได้ไปไหนไกลซุ่มรออยู่แถวบ้านจนเห็นมีหนุ่มคนหนึ่งขับรถมารับชายหนุ่มแอบติดตามไปทุกที่ซึ่งสองหนุ่มสาวเนี่ยก็ไปทานอาหารด้วยกันครับและไปเต้นรำต่อที่ผับพระเอกแอบดูอยู่ห่างๆและถึงกับตะลึงตาค้างเมื่อเห็นลีลาส่ายสะโพกของสาวสวยชายคนนั้นขับรถมาส่งถึงบ้านแล้วก็แยกย้ายกันไปหลังเสร็จภารกิจพระเอกกลับมาพบมุนซุกที่คลับเพราะว่ามุนซุกบ่นว่าแบ็คลูกชายของประธานฮันต้องการพบเขาอยากเคลียร์ปัญหาคาใจเรื่องที่โดนกระทืบคราวก่อนครับจนกระทั่งแบ็คโทรหาพอดีมุนซุกจึงขอให้พระเอกคุยเองซึ่งพระเอกก็รับสายแล้วตอบกลับเสียงเข้มถ้ามีธุระอะไรกับผมก็มาหาผมที่นี่พูดจบก็ตัดสายทิ้งแบบไม่สนไม่แคร์ทำให้แบ็คหัวเสียหนักกว่าเดิมครับรู้สึกเหมือนถูกหยามเกียรติเอาระบายความหงุดหงิดลงกับลูกสมุนใช้โทรศัพท์ทุบหัวอีกฝ่ายอย่างบ้าคลั่งมุนซุกต่อว่าพระเอกทันทีที่พูดไม่ให้เกียรติทายาทผู้ทรงอิทธิพลซึ่งอาจทำให้แบ็คโกรธแค้นพระเอกก็สวนกลับแบบห้วนๆถ้าคิดอย่างนั้นทำไมไม่เคลียร์เองแต่แรกท่าทีเย่อหยิ่งนั้นทำให้มุนซุกไม่พอใจแต่ก็เถียงไม่ออกเพราะว่าพระเอกคือคนใกล้ชิดของเจ้านายหลังติดตามฮีซูเพียงแค่วันเดียวในใจหนุ่มเย็นชาก็เริ่มว้าวุ่นข่มตาหลับไม่ลงคิดถึงแต่ใบหน้าสวยๆของเธอครับ จนรุ่งเช้าวันถัดมาพระเอกสะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงข้อความจากหญิงสาวที่ขอให้มาหาเธอก่อนบ่ายสามเขารีบบึ่งไปตามนัดปรากฏว่าเธอแค่ต้องการให้อยู่เป็นเพื่อนทานข้าวเพราะว่าไม่ชอบทานคนเดียวสาวสวยชวนคุยเล่นบอกว่าประธานคังเล่าเรื่องของเขาให้เธอฟังย้ำด้วยว่าพระเอกเนี่ยเป็นนักเลงฝีมือดีแต่ก็โหดและดุมากประธานคังเลยไว้ใจให้มาดูแลเธอหนุ่มพูดน้อยทำหน้าเหวอไม่อยากให้เธอกลัวครับเลยรีบแก้ตัวว่าผมทำงานที่โรงแรมของประธานคังหลังทานอาหารเสร็จเขาพาไปส่งที่สตูดิโอสอนดนตรี ระหว่างทางฮีซูสะดุดตากับโคมไฟสีแดงจึงเข้าไปถามราคาในร้านแต่เพราะว่าแพงครับจึงไม่ได้ซื้อกลับไปพระเอกพยายามหาเรื่องคุยจึงถามเธอว่ารู้จักประธานคังได้อย่างไรฮีซูหันมองหน้าเขาแล้วถามกลับจะอยากรู้ไปทำไมเพียงเท่านี้พระเอกก็เงียบเพราะไม่อยากขัดใจเธอแม้เป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม เมื่อถึงที่หมายฮีซูบอกให้เขากลับได้เลยเพราะคงต้องฝึกอีกนานและจะเรียกแท็กซี่กลับเองครับแต่พระเอกไม่กลับจึงได้มีโอกาสเข้าชมเธอเล่นดนตรีท่วงท่าที่สง่างามขณะกำลังเล่นเชลโลบวกกับรอยยิ้มหวานใสยิ่งทำให้เขาหลงไหลและเคลิบเคลิ้มแต่ชายหนุ่มต้องปลีกตัวออกมาเพราะลูกน้องแจ้งว่าชายชื่อมูซังมาตามหาเขาตั้งแต่เช้าและมุนซุกเนี่ยก็ต้องการพบเขาด้วยเมื่อกลับถึงคลับพบว่ามุนซุกนั่งดื่มอยู่กับเสี่ยแบ็กลูกชายประธานฮันครับพระเอกก็ถามเสียงแข็งเลยมีอะไรเสี่ยหนุ่มเอ่ยอย่างใจเย็นว่าลูกน้องที่มาป่วนคลับคืนก่อนเป็นคนของเขาเองพระเอกรู้เรื่องอยู่แล้วจึงตอบกลับหน้านิ่งงั้นช่วยคุมคนของคุณให้ดีด้วยมุนซุกไม่พอใจทันทีที่พระเอกเนี่ยไม่ยอมอ่อนน้อมกับแขก วี ไอ พี ของมันมันเลยตวาดพระเอกและปัดขวดเหล้าแตกกระจายเพื่อโชว์พาวพร้อมกับซื้อใจแบ็คไปในตัวพระเอกไม่สนใจตอบโต้เขาชิงเดินจากไปทำให้แบ็คยิ่งหมั่นไส้มากกว่าเดิม พระเอกจงใจไม่ให้เป็นเรื่องเพราะว่าอยากรีบกลับไปหาสาวแต่เขามาช้าไปเพียงเสี้ยววิหนุ่มคนเดิมปาดหน้าไปหาเธอก่อนพระเอกหมุนตัวหลบแทบไม่ทันครับแต่ไม่ลืมภารกิจขับตามไปสอดแนมว่าทั้งคู่มี something กันหรือเปล่าหนุ่มครึมซิ่งมาดักรอหน้าบ้านพบว่าทุกอย่างปกติชายคนนั้นแค่มาส่งแล้วก็จากไปเมื่อเห็นฮีซูเข้าบ้านอย่างปลอดภัยแล้วพระเอกก็ขับรถกลับโดยไม่รู้เลยว่าฮีซูเนี่ยสังเกตเห็นเขาซุ่มดูตั้งแต่คืนแรกแล้วเธอรอให้เขาไปก่อนจึงโทรหาหนุ่มคนนั้นขณะที่กิ๊กเธอวนรถกลับมาก็เกือบจะชนกับรถของพระเอกที่ขับสวนซึ่งในตอนนั้นพระเอกกำลังคุยกับมินกิจึงไม่ได้ใส่ใจกับเหตุการณ์ดังกล่าวทว่าพอขับรถใกล้ถึงที่พักเขาเพิ่งนึกออกได้ครับว่ารถที่เกือบจะชนเมื่อกี้เป็นรุ่นเดียวกับชายที่มาส่งฮีซูพระเอกจึงรีบกลับไปทันทีภาวนาไม่ให้เป็นอย่างที่เขาคิดแต่แล้วก็ต้องผิดหวังอย่างแรงเมื่อพบรถของหมอนั่นจอดอยู่หน้าบ้านพระเอกแอบปีนกำแพงเข้าไปพบว่าทั้งคู่เนี่ยมีความสัมพันธ์กันมากกว่าแค่เพื่อนสองหนุ่มสาวตกใจจนแทบช็อกที่เห็นผู้บุกรุกกิ๊กของฮีซูพยายามหลบหนีแต่ก็โดนลูกถีบพระเอกเล่นงานเสียก่อนสาวน้อยคงจะหลงพ่อหนุ่มคนนี้มากครับเธอเอาตัวเข้ามาขวางปกป้องชายคนรักเมื่อเห็นสายตาที่เธอมองมาพระเอกก็ใจอ่อนหยุดใช้ความรุนแรงเขาหยิบมือถือเพื่อจะโทรหาประธานคังถามว่าอยากพูดอะไรเป็นครั้งสุดท้ายไหมสาวสวยไม่ร้องขอความเมตตาเอาแต่ร้องไห้ไม่ยอมปล่อยมือคนรักในใจพระเอกนึกถึงคำสั่งของเจ้านายที่บอกให้จัดการทั้งคู่ได้เลยแต่ในที่สุดครับเขาก็พ่ายแพ้ให้กับน้ำตาฮีซูหนุ่มคลึ้มตัดสินใจไว้ชีวิตคนทั้งสองรับปากจะเก็บเป็นความลับแต่มีข้อแม้ว่าพวกเขาต้องเลิกกันตั้งแต่วันนี้ห้ามติดต่อกันอีกเด็ดขาดชายชูรีบลุกขึ้นแสดงออกชัดเจนว่าตอบรับข้อเสนอแต่ฮีซูกลับรู้สึกเหมือนโลกกำลังจะถล่มเธอพยายามอ้อนวอนผู้ชายอย่างไม่เหลือศักดิ์ศรีจนพระเอกรู้สึกสงสารและพยายามห้ามเธอแต่อีกฝ่ายก็ตวาดกลับคุณคิดว่าเราจะลืมกันได้ง่ายๆเหรอพระเอกอธิบายให้เข้าใจ นี่คือทางออกที่ดีที่สุดแล้วคุณไม่รู้หรอกว่าเรื่องนี้อาจรุนแรงกว่าที่คิดฮีซูพูดประชดขอบคุณที่ช่วยชีวิตนะออกจากบ้านของฉันได้แล้วพระเอกขับรถกลับด้วยหัวใจบอบช้ำเขารู้สึกแย่ที่เห็นสาวที่แอบชอบมีสัมพันธ์กับชายอื่นและตอนนี้เธอคงเกลียดเขาเข้าไส้ชายหนุ่มเหยียบคันเร่งจนมิดไมล์ระบายอารมณ์ด้วยการซิ่งรถแต่ได้มีเรื่องชกต่อยกับวัยรุ่นที่เข้ามากวนส้นเขาโถมพลังแค้นเข้าใส่เด็กหนุ่มเพื่อระบายความขุ่นเคืองที่อัดอั้นอยู่ภายในเมื่อกลับถึงคอนโดครับพระเอกพบชายแปลกหน้าดักรออยู่ที่ลานจอดรถเขาคือมูซังนักเลงหัวไม้ที่เสียแบ็กส่งมาข่มขู่เมื่อเห็นว่าศัตรูบุกเดี่ยวพระเอกก็โยนไม้ในมือทิ้งขอสู้แบบมือเปล่าแทนตอนนี้อารมณ์ของพี่แกเนี่ยยังคงคุกรุ่นพร้อมปะทะกับทุกคนที่ขวางหน้าครับแต่มูซังกลับเข้ามาเจรจาอย่างสันติสั่งให้พระเอกพูดเพียงสามคำผมทำผิดนี่คือโอกาสสุดท้ายหากปฏิเสธรับรองว่าได้เจอดีแน่พระเอกโต้กลับอย่างเย็นชาด้วยคำพูดห้าคำใส่หัวไปไอ้เลวมูซังเก็บความแค้นไว้ในใจรีบกลับไปหาเจ้านายเพื่อรายงานความยโสของอีกฝ่าย วันต่อมาพระเอกลองโทรหาฮีซูเพราะว่าอยากคุยกับเธออีกครั้งแต่หญิงสาวไม่รับสายขณะเดียวกันครับประธานคังเดินทางกลับจากต่างแดนแล้วและก็ตรงไปหาคนรักด้วยความคิดถึงเขาให้ของฝากชิ้นพิเศษแต่ฮีซูมีท่าทีแปลกไปทำให้ประธานคังรู้สึกได้ว่ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นในช่วงสามวันที่เขาไม่อยู่ชายแก่ถามเธอตรงๆทำไมคุณดูเศร้ามีอะไรหรือเปล่าฮีซูปฏิเสธแถมบอกว่าอยากย้ายออกจากที่นี่และจะขายบ้านด้วยชายแก่ข่มอารมณ์โกรธเผยว่าที่เขาชอบเธอเนี่ยเพราะว่าฮีซูแตกต่างจากคนอื่นครับไม่สนใจว่าใครจะคิดยังไงประธานคังลูบหัวสาวน้อยพร้อมใช้สายตาข่มขู่ห้ามไม่ให้เธอไปจากเขาแต่ท่าทีที่เธอพยายามเบี่ยงหนียิ่งทำให้ประธานขุ่นเคืองอยากค้นหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนที่เขาไม่อยู่ที่นี่กันแน่ ตัดภาพกลับมาที่พระเอกเขานอนไม่หลับทั้งคืนยังคิดถึงแต่ฮีซูครับเลยคลายเครียดด้วยการซัดเบียร์ไปหลายกระป๋องทันใดนั้นนักเลงชั่วเนี่ยก็บุกเข้ามาในห้องรุมโจมตีโดยที่เขาไม่ทันตั้งตัวพวกมันจัดหนักพระเอกจนเลือดกบปากและหมดสติทั้งหมดเป็นลูกน้องของมูซังครับคนของแบ็คนั่นเองต่อหน้าเนี่ยไม่กล้าลงมือทำเป็นนิ่งแต่เลือกใช้วิธีลอบกัดแบบหมาหมู่พวกมันจับตัวพระเอกไปขังในโกดังร้างเสียแบ็คผู้บงการอยู่เบื้องหลังตามมาเย้ยเขาอยากเห็นกับตาว่าซอนอูที่เคยเย่อหยิ่งจะหมดท่าและร้องขอชีวิตขณะที่ลูกสมุนเตรียมอาวุธพระเอกที่ยังมึนๆก็อ้วกออกมาแทบจะรดหัวมูซังในจังหวะที่กำลังจะลงมือเชือดแบ็กกลับได้รับคำสั่งจากผู้ใหญ่ที่นับถือให้พาตัวพระเอกไปยังสถานที่แห่งหนึ่งเมื่อถึงจุดนัดหมายพระเอกถูกโยนลงมาจากรถและก็เป็นประธานคังนั่นเองครับที่ต้องการตัวทว่าเจ้านายเนี่ยไม่ได้จะช่วยกลับต้องการฟังคำอธิบายจากลูกน้องผู้ภักดีทำไมแกทำแบบนั้นทำไมไม่โทรหาฉันบอกมาพระเอกเข้าใจทันทีว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับฮีซูชายหนุ่มพูดไม่ออกไม่กล้าแก้ตัวหรืออธิบายใดๆครับความเงียบของพระเอกทำให้ประธานคังโมโหและพร้อมตัดสัมพันธ์กับลูกน้องคนสนิทเขาปล่อยให้ลูกสมุนลงมือสั่งสอนให้สำนึกมุนซุกโคตรจะสะใจได้โอกาสเยาะเย้ยเพื่อนแกมันไม่มีความสำคัญอะไรเลยวะแต่ทันใดนั้นประธานคังที่รออยู่ในรถตู้ก็ติดต่อมาทางมือถือเพราะต้องการให้โอกาสพระเอกอีกครั้งและยังคงคาใจในเหตุผลประธานคังถามย้ำทำไมแกไม่บอกฉันทำไมถึงทำผิดพลาดแบบนั้นพระเอกตัดสินใจอธิบายตามจริงครับผมคิดว่ามันคงดีที่สุดถ้าสองคนนั้นจะไม่มีวันเจอกันอีกตาเฒ่ายังไม่คลายสงสัย เค้นให้บอกเหตุผลตามตรงเป็นเพราะเธอใช่ไหมพระเอกอึ้งไปครับไม่กล้ายอมรับความรู้สึกที่มีต่อฮีซูมีหรือที่ชายแก่จะดูไม่ออกเขาตัดสินใจเด็ดขาดสั่งให้มุนซุกสังหารพระเอกพวกเลี้ยงไม่เชื่องเนี่ยจะต้องจบชีวิตอย่างทรมานลูกน้องรั้งตัวพระเอกไว้เปิดทางให้มุนซุกใช้ค้อนทุบนิ้วมือของเขาอย่างแรงก่อนจะฝังทั้งเป็นลงในหลุมแต่ด้วยความที่เป็นคืนฝนกระหน่ำครับทำให้พื้นดินอ่อนตัวพระเอกสามารถยื้อชีวิตช่วยเหลือตัวเองกลับขึ้นมาได้แต่ถึงอย่างนั้นก็ใช่ว่าจะปลอดภัยเพราะว่านี่คือแผนของมุนซุกอยู่แล้วมันสั่งให้ลูกน้องดักรอและจับตัวพระเอกไปทรมานซ้ำอีกรอบมุนซุกยื่นมือถือให้บอกพระเอกโทรหาท่านประธานย้ำว่าแกเป็นหนี้ชีวิตเจ้านายไม่มีสิทธิ์ขัดคำสั่งหรือขัดใจท่านและนี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่จะรอดชีวิตพระเอกเหลือบมองรอบตัวเห็นคนของมุนซุกรวมตัวกันนับสิบยังไม่รวมพวกที่ขุดหลุมรออยู่ด้านนอกแต่ถึงแม้ว่าจะตัวคนเดียวเขาก็ไม่คิดอ้อนวอนร้องขอชีวิตจากมาเฟียเฒ่าหนุ่มพูดน้อยหลอกล่อมุนซุกให้เข้าใกล้ครับก่อนจะจู่โจมอย่างรวดเร็วใช้ไม้จุดไฟไล่ฟาดลูกสมุนที่ขวางทางจนสามารถฝ่าด่านอันตรายออกมาได้ราวกับปาฏิหาริย์ชายหนุ่มนี้ออกมาจนถึงหน้าตึกร้างและขโมยรถของพวกมันตามด้วยขับฝ่าออกไปกลุ่มนักเลงที่ขุดหลุมรออยู่ต่างอ้าปากค้างเมื่อเห็นว่าเหยื่อหลุดรอดไปได้ในที่สุด ตัดกลับมาที่นายใหญ่เขารู้สึกแค้นใจที่ถูกแฟนเด็กหักหลังและยังถูกลูกน้องคนสนิทที่ไว้ใจเนี่ยทรยศอีกเขาทำร้ายตัวเองจนได้แผลครับก่อนจะเข้าร่วมประชุมกับประธานฮันและลูกชายระหว่างการสนทนาแบ็คพูดจาแบบไม่ระวังเขาได้ยินเรื่องที่พระเอกหนีรอดไปได้เลยบ่นว่าประธานคังควรปล่อยให้เขาเนี่ยจัดการเสียแต่แรกประธานคังเริ่มหน้าตึงครับเหมือนถูกไอ้หนุ่มคนนี้ถอนหงอกพ่อของแบ็คสังเกตเห็นจึงรีบเตือนให้ลูกขอโทษมาเฟียใหญ่ประกาศกร้าวครั้งหน้าเขาจะจัดการให้หนักกว่านี้แน่ประธานคังเล่าเรื่องเปรียบเปรยให้ทุกคนฟังว่าหลายปีก่อนตนเองเคยได้คนมีความสามารถมาร่วมงานจนกระทั่งวันหนึ่งคนคนนั้นทำงานง่ายๆพลาดและไม่ยอมรับความผิดเขาจึงไม่ให้ความเมตตาอีกต่อไปพร้อมทั้งให้ข้อคิดว่าเมื่อไรที่เจ้านายบอกว่าคุณผิดคุณก็ต้องยอมรับต่อให้คุณไม่ได้ทำอะไรเลยคุณก็ต้องเป็นอย่างที่เจ้านายบอกประมาณว่ากูบอกว่ามึงผิดมึงก็ต้องผิดแม้จะกล่าวด้วยสีหน้าเรียบเฉยแต่ในใจของประธานคังเนี่ยยังคงเดือดดาลยอบต้องการลากตัวพระเอกมารับโทษทัณฑ์ที่หักหลังความไว้ใจของเขา หลังจากรอดชีวิตมาได้พระเอกติดต่อขอความช่วยเหลือจากมิงเกะผู้ช่วยคนสนิทมอบหมายให้เบิกเงินเพื่อไปซื้ออาวุธชำระแค้นก่อนเริ่มภารกิจสำคัญเขานำของขวัญกล่องใหญ่ไปวางไว้หน้าบ้านของฮีซูวันถัดมาพระเอกนัดพบกับแก๊งค้าอาวุธเถื่อนครับแต่พอพบหน้ากันจริงๆเนี่ยพวกมันเกิดระแวงว่าเขาจะเป็นสายตำรวจจึงไม่ยอมส่งมอบของและขอให้หาคนมารับประกันหรืออะไรก็ได้ที่น่าเชื่อถือว่าไม่ใช่การล่อซื้อพระเอกเกือบจะต้องกลับบ้านมือเปล่าแต่จังหวะนั้นพวกมันเนี่ยดันถึงคราวซวยประสบอุบัติเหตุรถชนจนได้รับบาดเจ็บสาหัสพระเอกช่วยเหลือสองหนุ่มและได้โอกาสไปพบหัวหน้าแก๊งถึงในรังซึ่งก็คือพี่แว่นใหญ่คนนี้เขาไม่เชื่อใจพระเอกเลยสักนิดครับแต่ชายหนุ่มโกหกว่าตัวเองเป็นคนของประธานฮันซึ่งเป็นพ่อของแบ็คมาติดต่อเรื่องการซื้ออาวุธพร้อมยื่นนามบัตรของตัวเองให้เพราะว่าฮันเนี่ยก็เป็นหนึ่งในหุ้นส่วนใหญ่ของโรงแรมที่เขาทำงานแต่พี่แว่นยังไม่มั่นใจ จึงขอให้ลูกน้องต่อสายตรงถึงประธานฮันระหว่างรอการตอบกลับพี่แว่นพยายามซักถามข้อมูลส่วนตัวซึ่งพระเอกก็ตอบว่าตัวเองเป็นบอดี้การ์ดไม่ใช่มือปืนเป็นแค่คนกลางในการรับส่งของเท่านั้นพี่แว่นฆ่าเวลาด้วยการสอนวิธีถอดและประกอบปืนพร้อมอธิบายนี่คือปืนที่ เค จี บี เคยใช้นำเข้าจากรัสเซียเขาถอดชิ้นส่วนต่างๆออกมาเรียงกันไว้ตรงหน้าพระเอกลองทำตามแต่ก็ช้ากว่าอีกฝ่ายเพราะว่าไม่ค่อยคุ้นชินจนกระทั่งพี่แว่นเนี่ยได้พูดสายกับประธานฮันครับพระเอกสังเกตสีหน้าของอีกฝ่ายก็พอจะเดาได้ว่าโดนจับโกหกได้แล้วเขารีบประกอบปืนทันทีพี่แว่นเห็นเนี่ยก็รีบเช่นกันทว่าคราวนี้พระเอกเร็วกว่าในเสี้ยววิเขาเหนี่ยวไก headshot พี่แว่นทันทีจากนั้นก็ไล่เก็บลูกสมุนที่เหลือทั้งหมดตามด้วยขโมยอาวุธและกระสุนหนีไปหลังจากนั้นไม่นานน้องชายของหัวหน้าแก๊งเข้ามาพบศพพี่เขาไม่รู้ว่าใครคือฆาตกรเห็นเพียงนามบัตรของพระเอกที่วางทิ้งไว้บนโต๊ะจากนั้นชายหนุ่มก็ตามไปแก้แค้นให้พี่ชาย พระเอกเริ่มภารกิจชำระแค้นด้วยการกลับไปหาพวกนักเลงที่จับตัวเขามาครับเปิดฉากเล่นงานมูซังและบังคับให้โทนัทแบ็กออกมาพบที่ลานสเก็ตน้ำแข็งจากนั้นจึงจับพวกมันมัดไว้พระเอกรีบตามไปหาแบ็กเจ้านายของมูซังซึ่งขณะนั้นอยู่คนเดียวครับไร้สมุนคุ้มกันหนุ่มเศรษฐีตกใจเหมือนเห็นผีร้ายเมื่อเห็นหน้าของอีกฝ่ายเดินมามันรีบพูดจาดีด้วยเพื่อต่อรองและหลอกให้ตายใจซึ่งแบ็กเองเนี่ยมันก็ไม่ได้โง่ครับเจ้าเล่ห์พอสมควรเลยเพราะได้เตรียมอาวุธซ่อนไว้ในกระเป๋าเสื้อรอจังหวะคู่ต่อสู้เผลอแล้วจู่โจมใส่รัวๆพระเอกถูกแทงเข้าที่ท้องหลายแผลจนล้มลงด้วยความเจ็บปวดแบ็กสะใจเมื่อคว่ำขาโหดได้มันยืนค้ำหัวเยาะเย้ยอีกฝ่ายทันใดนั้นพระเอกก็โต้กลับด้วยอาวุธที่ร้ายแรงกว่าใช้ปืนยิงที่ขามันตามไปซ้ำดับชีวิตอีกนัดที่หัวใจทางด้านฝั่งมูซังที่ถูกมัดไว้ได้รับความช่วยเหลือจากลูกสมุนมูซังไม่ยอมโดนเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียวจึงรวบรวมพรรคพวกเพื่อตามไปแก้แค้นพระเอก ภารกิจอันตรายของชายหนุ่มสำเร็จไปแค่ครึ่งทางพระเอกห้าวถึงขั้นโทรไปข่มขู่เจ้านายเก่าระวังตัวด้วยนะครับคุณยุ่งกับคนผิดแล้วประธานฮันจึงเรียกตัวมินเกะผู้ช่วยของพระเอกมาพบถามว่าเจอซอนอูบ้างไหมช่วงนี้อีกฝ่ายพยายามโกหกประธานดูไม่เชื่อจับหัวหนุ่มน้อยโขกโต๊ะจนสลบจากนั้นก็มอบหมายให้มุนซุกเป็นแกนนำเตรียมในการรับมือพระเอกฝั่งฮีซูเพิ่งกลับถึงบ้านและเห็นกล่องของขวัญใบใหญ่ที่มีคนมาฝากไว้แต่ไม่ได้เผยชื่อผู้ให้เมื่อเปิดดูเจอตะเกียงสีแดงหญิงสาวก็จำได้เคยเห็นมันตอนที่อยู่กับพระเอกเธอรู้ทันทีว่าเป็นของขวัญจากเขา ขณะนั้นพระเอกมาถึงโรงแรมที่ตั้งของคลับหรูเขาแวะเข้าห้องน้ำทำแผลให้ตัวเองแบบเร่งด่วนในใจเดือดดาลครับพร้อมจะสู้แบบแลกชีวิตไม่แยแสกับความเจ็บปวดของร่างกายหนุ่มขรึมมองตัวเองในกระจกเห็นสภาพที่ทรุดโทรมและใบหน้าสุดเซดเขามีคำถามในใจเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงแต่ถึงอย่างนั้นชายหนุ่มก็บอกกับตัวเองให้เข้มแข็งไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเขาพูดกับตัวเองซ้ำๆจากนั้นพระเอกก็บุกตรงไปยังห้องพักของมุนซุกเพื่อนร่วมงานที่หักหลังเขาครับพระเอกใช้ปืนจ่อยิงมันอย่างเลือดเย็นมุนซุกถึงกับน้ำตาไหล ราวกับกำลังสำนึกผิดแต่พระเอกก็ดับชีวิตมันอย่างไร้ปราณีตอบแทนความเลวทรามที่มันเคยทำกับเขาต่อมาเขาก็ออกล่าหัวคนของประธานคังทั้งแก๊งยิงกวาดล้างทุกคนที่ขวางหน้ากลายร่างเป็นเครื่องจักรสังหารที่ไร้ความรู้สึกใดๆพระเอกผ่านเข้ามาถึงภายในคลับครับเพื่อเผชิญหน้ากับเจ้านายเก่าผู้โหดร้ายประธานคังยังคงคิดว่าตนเหนือกว่าเพราะเคยให้โอกาสและมีบุญคุณกับพระเอกมั่นใจว่าทุกอย่างยังอยู่ในการควบคุมชายแก่พูดกับลูกน้องที่เขาเคยสนิทอย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะพระเอกเห็นการ์ดคนหนึ่งเริ่มขยับตัวจึงชักปืนยิงสกัดอย่างรวดเร็วและถามย้ำนายเก่าทำไมถึงทำกับผมแบบนี้คังตอบกลับอย่างเย็นชาครับแกหยามฉันพระเอกพยายามอธิบายผมไม่มีอะไรเกินเลยกับฮีซูและผมก็ไม่เข้าใจว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงคุณคิดจะฆ่าผมจริงๆเหรอชายหนุ่มพูดทั้งน้ำตาครับผมรับใช้คุณอย่างซื่อสัตย์มาเจ็ดปีนะยิ่งได้ระบายพระเอกก็ยิ่งกลั้นความโกรธไม่อยู่เขาชักปืนจ่อประธานคังแต่อีกฝ่ายก็ไม่ใส่ใจป้องกันตัวสองฝ่ายจ้องตานิ่งอยู่แบบนั้นแต่สุดท้ายพระเอกก็ลดอาวุธลงครับประธานถามย้ำอีกครั้งนายเป็นอะไรเพราะเธอเหรออย่าทำแบบนี้คำพูดนี้ทำให้พระเอกตัดสินใจได้ในที่สุดเขายกปืนขึ้นและเหนี่ยวไกจบชีวิตประธานในนัดเดียวเพื่อดับแค้นและปลดปล่อยฮีซูให้เป็นอิสระเขาจ้องมองศพโดยไม่รู้สึกผิดหรือสงสาร ในจังหวะนั้นเองครับมูซังฉวยโอกาสลอบยิงพระเอกจากด้านหลังกระสุนเฉียดศีรษะจนทรุดลงกับพื้นทำให้ศัตรูคิดว่ากำจัดเขาได้แล้วจึงเข้ามาใกล้อย่างประมาทพระเอกเหนี่ยวไกสวนกลับรัวๆเปิดฉากปะทะเดือดระหว่างสองฝ่ายลูกน้องมูซังเตรียมปืนมาพร้อมรบกลาดยิงเข้าใส่อย่างดุดันทำให้พระเอกต้องหลบเข้าที่กำบังเพื่อบรรจุกระสุนเมื่อเสียงปืนเงียบลงพระเอกก็ลุกขึ้นโต้กลับแบบไม่มีอะไรจะเสียไล่ยิงใส่ศัตรูที่ซ่อนตัวตามซอกหลืบอย่างแม่นยำมูซังดับอนาถไปพร้อมๆกับเหล่าลูกสมุนผู้ติดตามแต่เพราะว่าฝ่ายศัตรูมีจำนวนมากกว่าพระเอกจึงถูกยิงเข้าที่กลางลำตัวหลายนัดทว่ายังคงพร้อมบวกกลาดยิงใส่ทุกคนที่ขวางอย่างไม่ลดละทันใดนั้นน้องชายของพี่แว่นใหญ่ก็ได้ตามมาถึงภายในคลับเขาเก็บบอดี้การ์ดทุกคนอย่างเลือดเย็นไม่สนว่าเป็นพวกของใครครับจนกระทั่งเหลือเพียงพระเอกคนเดียวที่ทรุดตัวอยู่กับพื้นในตอนนั้นพระเอกถูกโจมตีหนักจนไร้เรี่ยวแรงที่จะสู้ได้อีกแต่ในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตเขายังคงพยายามโทรหาฮีซูแต่ก็หมดแรงไปเสียก่อนปล่อยให้มือถือตกลงพื้นทำได้เพียงนึกถึงใบหน้าที่เปี่ยมไปด้วยความสุขของเธอรอยยิ้มที่เธอมอบให้ในตอนที่เขามองเธอเล่นดนตรีนั่นอาจเป็นช่วงเวลาที่น่ายินดีที่สุดในชีวิตของชายดิบเถื่อนอย่างเขาครับฮีซูคือคนเดียวที่ทำให้เขายิ้มออกมาได้ชายลึกลับน้องชายพี่แว่นจึงลั่นไกนัดสุดท้ายแก้แค้นให้พี่พร้อมปล่อยพระเอกให้หลุดพ้นจากความเจ็บปวดและโดดเดี่ยวและหนังก็จบลงตรงนี้ครับ นี่คือ A Bittersweet Life หวานอมขมกลืนทำคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนครับ ส่วน Rotten นักวิจารณ์ให้ไว้ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝั่งคนดู เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ใครชอบแนวนี้ก็กดบวกหนึ่งมาได้ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับครับ ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี